สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่อง สวน ควายชมพูนะครับ หรือฟาร์มควายนะครับ แล้วก็ไปจน ฟาร์มควายแล้วก็ร้านอาหารนะครับ วันนี้จะ พามาที่จังหวัดพังงานะครับ วัด Bang Rian นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ นี่คือควายนะครับ นี่คือควายชมพูนะครับ แล้วก็ ตรงมุมสุดนั้นคือลูกนะครับ แล้วก็นี้อาจจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีฝนตกปรอยๆหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเท่าที่ทำได้นะครับ นี่นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ดูที่เลี้ยง จุดเลี้ยงควายนะครับ นี่นะครับบรรยากาศให้ความรู้สึกเหมือนอยู่สวนป่าปาล์มนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคือสถานที่สำหรับเลี้ยงควายนะครับ ก็คือจุดที่เลี้ยงควายนะครับ แล้วก็จะให้แบบว่าใส่นะครับสำหรับใส่ฟางลงไปนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เอาไว้ดูแลควายด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือสวนผักนะครับสวนผักสวนครัวนะครับ ครับ นี่คือผักสวนครัวนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆนะครับ ส่วนนี้ก็ คือ จุดเลี้ยง นะครับ เลี้ยงนะครับ เนี่ยครับนี่คือฟาร์มนะครับฟาร์มควายชมพูครับ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ร้านอาหารนะครับ ส่วนนี้ก็คือสระน้ำสำหรับให้ควายอาบน้ำนะครับ ตรงนี้จะให้ควายมาอาบน้ำนะครับ ให้บรรยากาศเหมือนอยู่โอเอซิสด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น และนี่คือร้านอาหารนะครับ นี่คือร้านอาหารนะครับ มีเมนู นะครับ นี่คือบรรยากาศร้านอาหารนะครับ นะครับ ร้านอาหารนี้นะครับ ตกแต่งสไตล์ชนบทนะครับ แล้วก็ให้บรรยากาศอยู่ต่างจังหวัดเลยนะครับ ร้านนี้นะครับจะมีบริการเกี่ยวกับอาหารนะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ไอศกรีมนะครับ และนี่ก็คือไอศกรีมนะครับ แล้วก็มันจะมีรสน้ำเอเต้ไอศกรีมนะครับ นี่นะครับ มันจะมีไอศกรีมโบราณ แล้วก็มีไอศกรีมถ้วยนะครับ แล้วก็มีไอศกรีมโคนด้วยนะครับ แล้วก็ไอศกรีมสามารถเลือกซื้อได้นะครับ ทุกอย่างราคา 25 บาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ครับ จะเป็นที่นั่งนะครับ ทั้งสไตล์ใหม่ แล้วก็มีบรรยากาศใหม่ด้วยนะครับ รับรองเลยนะครับ ที่นี่ นี่วิวสวยมากเลยนะครับ บรรยากาศดีด้วยนะครับ บรรยากาศชนบทของหมู่บ้าน Bang Rian นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ทาง YouTube ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีก่อนนะครับ ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย